เครียดอีกแล้ว ของมันเยอะไง เครียด ตีตี <laughs> เรียก ไปหยิบโต๊ะมา
รู้จักแล้ว
วางดี
อยู่ว่าได้
ใช่ครับ มันจำตาได้มั้ง เราก็ถึงได้มา ๆจะดูวันไหนอะลูก ฮะ จะดูวันไหน
ปีเนี่ยปีนมาดูเนี่ย
ปีนไหวเหรอ ไปเหยียบของลุงนะเหยียบของตานะลูก
พูดไม่ไหวแล้ว
ฮึบฮึบโอ้ ตาแข็งแรง เอาอะไร เอาอะไรอะลูกหืม ของเล่นมันเยอะมากเลยนะ เยอะไหม เยอะ โอ้เยอะ เอาอะไร เอาไหน จะเอาไหนชี้เลย เก๋หยิบให้
ฮะ โดเรมอน
เอาไหน ดูอันไหนดี ดูสิเอาอันไหนดี จะเอาอันไหน เอาช่วยตีถ่ายด้วยเร็ว
ไหนโดเรมอน
ได้แล้วนี่เอาลงมา เก่งมาก
อันเดียว อันเดียว อันนี้ใช่ไหม มาโอ้โหคม
รับหน่อย อ้าวรับแต่ของเล่นแล้วกูล่ะ นะอึ๊บ หนึ่งสอง ไป เออจ่ายตังค์ไปจ่ายตังค์ มามามา ให้ตีซีกี่บาทไปหาตีตีไม่เอาใส่ถุงไป อ้าว ขวัญใจเด็กๆนะร้านตีนะ ถึงขั้นเครียดอ่ะ เอาทั้งแผงเลยเหรอ
เอาตัวเดียวเอาตัวเดียว
ไหนเอามาดูซิจะเอาตัวไหน
ตัวเดียวลูกตัวเดียว
ไปดูใน YouTube มาอีกแล้ว
เอานี้นะ อันนี้นะ เอาไหนชี้เอาตัวเดียวลูก โอเค เอาอันเดียวตัวไหนชี้อันนี้นะ ไปคืนตี เอาตัวนี้ใช่ไหม กูจะเอาตัวไหนเอาตัวเดียวเอาตัวนี้นะ
เออตัวสีเข้มเลยเหรอลูก
เอาไปคืนตีอันเนี้ย
สี <laughs> เอาไปวางไว้ที่เก่า
เอาไปวางให้เขาด้วยสิ
จะมายื่นให้ก็ตีเอาได้ไง เอาวางให้ตาก่อนโอเค ไหนไหนไหน เอาโชว์สินั่งเล่นก่อนแกะเลย เออ แกะแกะหน่อย คือ แก ขึ้นรถบ๊ายบาย <laughs> บ๊ายบายใครไหนไหนตีอยู่ไหน ไปตีก่อน เออเอาตุ๊กแกให้แปดตูด <laughs> เล่นด้วยอยากเล่นด้วย
ทำไมใส่ตัวมาทำไม